รถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะ ช่วงนี้นะ รถ อีโคคาร์ ยาริสเข้าใหม่รัวๆเลยค่ะ คันนี้เป็น โตโยต้า ยาริส หนึ่งจุดสอง Sport ค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ สีเทาดำการันตีสภาพเดิมอีกเช่นเคย ใครที่กำลังมองหารถ อีโคคาร์นะคะ แฮชแบ็ก ห้า ประตู กำลังตัดสินใจอยู่นะว่า เอ๊ะ จะเอา เอ ที หรือว่า แฮชแบ็ก ห้า ประตูอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมรถ แฮชแบ็ก ห้า ประตูกันก่อนนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็สามารถติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถยนต์มือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ และคลิปนี้น้ำหนึ่งพาทุกทุกท่านมาพบกับรถเข้าใหม่กันอีกเช่นเคย ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว Eco Car เป็นรถ แฮชแบ็ก ห้า ประตู กับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ป้ายแดงคันนี้จะอยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาทนะคะ ก็ประหยัดไปอยู่ประมาณ แสนแปด คันนี้เหลือเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน ค่ะ พี่ๆขานะคะ ตัวนี้นะคะถือว่าระยะทางเหมาะสมเป็นรถใช้งาน แต่ว่าเจ้าของเดิมอาจจะส่งต่อ อ่า มีปัญหาในเรื่องของการส่งต่อเนาะ ตัวนี้เราก็แปลมาค่ะ ใครที่กำลังมองหารถมือสองสภาพดีนะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับน้ำหนึ่งด้วยนะคะ รถคันนี้นะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น หากนำรถออกไปและเจอหลักฐาน นำหลักฐานมาได้เลยค่ะ เรายินดีซื้อคืนอ่ะ ใครที่กำลังมองหารถที่ สีที่แบบว่าดูแลรักษาง่ายนะ น้ำหนึ่งแนะนำเป็นตัวสี ตัวเนี้ยสีเกรย์ สีเทาดำนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่เป็นยอดนิยมเป็นรถแฮชแบ็กนะ ก็เหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์นะคะ อ่า เป็นรถที่แบบว่าใช้ได้ทั้งครอบครัวอยากได้พื้นที่ด้านหลังกว้าง เพราะว่าตัวนี้เป็นแฮชแบ็กเนาะ ด้านหลังก็สามารถพับได้ ก็เดี๋ยวพาไปรับชมรอบๆคันค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่า น่าใช้แล้วก็น่าตัดสินใจนะคะ เอามาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนค่ะ ตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ด้านหน้าก็เปลี่ยนเป็นโฉม Minor Change เรียบร้อยแล้ว มาเริ่มจากไฟด้านหน้ากันค่ะ ไฟด้านหน้าตัวนี้นะคะ จะได้เป็นไฟ แอล อี ดี แบบ Multi Reflector นะคะ แล้วก็ไฟ Daytime Running Light รวมไปถึงไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะ ทั้งคู่หน้าเลย จะได้เป็นไฟแบบ แอล อี ดี ด้วย คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ แต่ว่ามองไกลๆเนี่ย เหมือนแบบว่าทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว คันนี้เป็นรถเข้าใหม่ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นสีเทาดำ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ สันเหลี่ยมคมบนฝากระโปรงเห็นได้ชัดเลย อันนี้ก็คือไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะ นะ แต่ว่าถ้ามองใกล้ๆตรงนี้ อาจจะมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวเราไปขัดขนแมวนะคะ แล้วก็ปรับสภาพให้ เพราะว่าคันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะ กระจังหน้าด้านหน้าเนี่ยค่ะ ก็จะได้เป็นสีดำเนาะแล้วก็กันชนด้านหน้าได้เป็นสีดำด้วยนะคะ แล้วก็ช่องระบายอากาศได้เป็นแบบรังผึ้งค่ะ ป้ายทะเบียนเดี๋ยวมีการเปลี่ยนนะคะ จากฉะเชิงเทราเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้ คันนี้ก็ดูเป็นทรงสปอร์ตนะคะหรูหราสปอร์ตเป็นรถอีโคคาร์ขับขี่ในเมืองขับออกต่างจังหวัดก็ขับได้นะคะ ในส่วนของแม็กค่ะได้เป็นแม็ก two-tone นะคะแม็กอลลอย two-tone ค่ะ ด้านหน้าได้เป็นดิสเบรกนะคะ เป็นแม็กสี่ลูกอ่าในส่วนของยางค่ะ ซีรีส์ยางนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า ก็คือแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ ก็คันนี้ได้ปียางตัวปีเดียวกับตัวรถเลย แต่ว่าน้ำหนึ่งจะดูแลให้นะคะ ถ้ายางแตกลายงาหรือว่าไม่มีดอกยางแล้วตรงนี้ลูกค้าค่ะพี่ๆไม่ต้องกังวลค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวตรงนี้เราดูแลให้ เรามี warranty หลังการขายให้นะคะ ไม่ใช่ว่าเอารถออกไปแล้วนะ ไปแล้วไปรับนะคะ ตัวนี้ก็คืออ่ามี ไปแล้วไปรับดีคือรถไม่มีปัญหาเนาะแต่ว่าถ้ามีปัญหาอะไรเรามี warranty หลังการขายให้ค่ะนะคะ ก็คือเรากลับเข้ามาให้เราดูแลให้ได้ค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยเปิดมา ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะคะ ขออนุญาต pan กล้องไปสักนิดนึงนะเราก็มีรถให้เลือกค่ะมากถึง ห้าร้อย คันด้วยกันนะคะ สนใจยังไงนะคะ จะแวะเข้ามาดูก็สามารถแวะเข้ามาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเอามาดูด้านข้างกันต่อค่ะ คันนี้ถือว่ารถสภาพนี้โครงสร้างโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะ เพราะว่าเราคัดเกรดรถไม่มีรถพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำอันนี้เป็นรถเข้าใหม่ที่ยังไม่ได้ปรับสภาพ น้ำหนึ่งให้ดูด้านข้าง เพราะว่าเรารีวิวแบบจริงใจเนาะรถที่เข้ามานะคะอันนี้คือรถแรกเข้า สภาพนะคะ ก็ได้สภาพแบบนี้เลย ไม่มีแบบว่าชนหนักแล้วเราเอามาอ่า ทำใหม่มาให้ลูกค้านะคะ อันนี้คือรถแรกเข้านะคะ การันตีโครงสร้างเดิม กระจกมองข้างค่ะสีดำนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ คันนี้ก็ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อย อ่าน้ำหนึ่งเห็นหนึ่งจุดแล้วนะคะ นิดหนึ่งตรงนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวตรงนี้เราเก็บงานให้นะคะ รถทุกคันอย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งนะคะ เรามีการเก็บงานปรับสภาพให้ ไม่ได้ให้ลูกค้าไปแบบนี้นะคะ เรามีการเก็บงานให้นะคะ อันนี้คือรถแรกเข้านะคะ ที่เปิดด้านนอกค่ะนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย มีเบ้าตรงนี้นะคะ เสียบกุญแจ กระจกเดิมนะคะนี่ค่ะ ได้เป็นกระจกตาโตโยต้าแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างอ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งพาดูโครงสร้างตัวรถก่อนดีกว่าเนาะนะตัวน็อตต่างๆค่ะนี่ ไม่มีรอยครูดไม่มีรอยรอยครูดหมายถึงว่ารอยครูดของตัวน็อตนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือประตูเนี้ยไม่ไม่ได้โดนถอดนะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยจะได้เป็นแบบว่าเป็นอ่า piano black เนาะเป็นสีดำอันนี้จะได้เป็นเบาะหนังเดินตะเข็บได้สีน้ำเงิน ถุงลมนิรภัยเจ็ดใบค่ะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะอ่าแล้วก็เกียร์ก็จะได้เป็นเกียร์อ่าเป็นขั้นบันไดนะคะ ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ มีแผ่นยางรองมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็คันนี้ด้านข้างเขาก็ติดตัว เอ่อกันรอยมาให้นะคะ เป็นแบบแคปล่าลายน่ารักเชียว ตรงนี้นะคะ ถ้าอยากให้ถอดถอดถอดให้ได้นะคะ ตรงนี้ อ่ะหรือว่าถ้าอยากจะได้ไปแบบนี้ก็ได้ ก็คือมันเป็นตัวกันรอยกันเหยียบเนาะไม่ให้แบบว่าเลอะสีด้านข้างนะคะ อันนี้เราก็ยังไม่ได้แกะ มาดูแผ่นเพจด้านข้างค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็ตัวน็อตต่างๆ นี่ค่ะ ก็อาจจะมีขี้ฝุ่นเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวเราปรับสภาพล้างทำความสะอาดให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็มีอ่าติดคิ้วกันสาดให้ พามาดูรอยเมคอัพสักนิดนึง อันนี้คือแน่นมาก ปกติแล้วน้ำหนึ่งจะไม่ค่อยได้ดึงตรงนี้ออกเนาะ เพราะว่าอย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งนะ ถ้าน้ำหนึ่งอ่ารีวิวเนี่ยให้ให้พี่ๆดูบางทีก็จะดูตรงประตูค่ะนะคะ ถ้าประตูเนี่ยไม่ได้โดนมาไม่ได้ทำมันก็มองออกเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็ให้ดูรอยเมคอัพด้านข้างเนี่ยค่ะ ก็จะได้รอยสวยๆแบบนี้ค่ะ อ่า เราเช็คทุกคันนะคะ เราเช็คทุกคัน และถ้าหากนำรถออกไปแล้วนะคะ เจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยค่ะ เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนด้วยนะคะ เพราะว่ารถทุกคันเรามั่นใจเราการันตีเป็นสโลแกนเลยค่ะนะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดทั้งสิ้น ไม่มีสาดสี ไม่มีกลับไมค์กอไมค์นะคะ อันนี้สามารถไปเช็คประวัติต่อศูนย์ได้เลยอ่ะมาดูกันต่อสักนิดนึงค่ะ ภายในนะคะ คันนี้นะคะอ่ะมาดูต่อ ภายในของคันนี้ สีดำค่ะเบาะนะเบาะสีดำอ่ะเพราะว่าสีดำบางทีมันทำความสะอาดง่ายนะคะ เบาะหนังแต่ว่าถ้าเป็นคราบขาวเราก็มองเห็นได้ชัดเนาะแต่ว่าเราก็จะล้างทำความสะอาดให้ค่ะ เพราะว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดยังไม่ได้ชงน้ำหนึ่งก็รีบนำมาให้ทุกๆท่านได้รับชมกันก่อน แต่ว่าถ้าปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว หรือว่าอยากดูรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมก็ทักหาน้ำหนึ่งได้นะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งส่งรูปให้ดูเพิ่มเติมเลยนะคะ มีวารันตีหลังการขายมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านด้วย แผงประตูนะคะ ตรงนี้ก็อ่ะอันนี้เป็นเป็นพลาสติกนะ แต่เมื่อกี้ด้านหน้าจะเป็นหนังนะคะ ที่เปิดด้านในนะคะ ก็จะเป็นสีสีเทาดำสีเดียวกับตัวรถเลยอ่ะอ่ะมาดูด้านหลังตรงนี้กันบ้าง ขอแง้มสักนิดนึงละกันเนาะเพราะว่าก็มีลูกค้า ถามมาเหมือนกันว่าแบบอยากดูรอยอ่ะ เนี่ยค่ะ ให้ดูแง้มดูสักนิดหนึ่ง คือน้ำหนึ่งมั่นใจในส่วนของรถอยู่แล้ว นี่ค่ะ ก็จะมีรอยเมคอัพนะคะ เดิมสวยเลยคือ มันยังแน่นอยู่เลย แต่ว่าเวลาเจ้าหน้าที่หรือว่าคนที่จัดซื้อเนาะน้ำหนึ่งจะเรียกว่าจัดซื้อที่เขานำรถเข้ามาเนี่ยเขาก็จะตรวจสอบดูทั้งหมดอยู่แล้วนะคะเอามาดูด้านท้ายกันบ้าง ด้านท้ายนะคะสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ จะอยู่ ด้านหลังนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือตาโตโยต้านะคะ ท้ายเดิมไม่ได้โดนนะคะ มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง แล้วก็หลังคาค่ะ อันนี้คือ ล้างทำความสะอาดอย่างเดียวนะคะ เสารับสัญญาณนะคะคันนี้ ได้ท้ายเดิมสวยเลย นี่ค่ะ สเกิร์ตด้านล่างนะคะ ได้เป็นสีดำก้มต่ำดูสักนิดนึงน้ำหนึ่งพาดูในส่วนของช่วงล่างนี่ค่ะ สนใจยังไงสามารถเข้ามาทดลองขับได้นะคะ ในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจยกหูโทรหาสอบถามได้เลย คันนี้นะคะรับรายได้นะคะคันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสามร้อย ก็รับรายได้อยู่ที่ประมาณ หมื่นหกพัน อ่ะ หมื่นห้า หมื่นหก หมื่นหก ขึ้นไปดีกว่าขอ หมื่นหก ขึ้นไปนะเพราะว่าถ้ามี เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามีในส่วนของอ่า มีเครดิตหรือว่าผ่อนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยรายได้เขาจะหักจากตรงนั้นแล้วเขาจะมาหารสองค่ะก็คือขอรายได้ หมื่นหกพัน ขึ้นไปนะคะเพราะว่าคันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย เครดิตดีอัพจัดยอดเต็มฟรีดาวได้นะคะยาริสคันนี้สามารถจัดยอดฟรีดาวได้ อาชีพอะไรที่ออกง่ายที่สุดนะคะพนักงานบริษัทข้าราชการนะคะพ่อค้าแม่ค้าก็สามารถออกได้ค่ะถ้ามีเดินบัญชีจะง่ายหน่อยแล้วก็มีหน้าร้านชัดเจนนะคะในเรื่องของอาชีพอื่นๆโทรสอบถามปรึกษาได้อ่ะอันนี้ก็คือกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะคันนี้มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้ส่วนด้านหลังนะคะอ่ะเดี๋ยวหนึ่งพาดูในส่วนของตัวน็อตต่างๆเนี่ยค่ะ พวกตัวน็อตต่างๆนี่ให้ดูใกล้ๆนะคะ รอยครูดรอยไขของตัวน็อตอันนี้คือท้ายเดิม อ่านี่คือท้ายเดิมเลยไฟท้ายค่ะนะคะไทโคอิโตะเดิมแท้จากโรงงานนะคะแล้วก็ด้านหลังไม่มีรอยแตกไม่มีคราบไอ้น้ำเกาะนะคะก็คือไฟท้ายเดิมด้านหลัง อ่าน้ำหนึ่งให้ดู ไล่ไปแล้วกันเนาะอันนี้ก็ไฟท้ายเดิมค่ะไทโคอิโตะเดิมแท้จากโรงงานถ้าเป็นธาตุไฟท้ายเนี่ยโดนมานะคะแล้วก็สั่งเบิกจากโรงงานเหมือนกันแต่จะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะจะได้เป็นยี่ห้อ ที วาย ซี นะคะแต่ตัวนี้จะเป็นโรงงานผลิตเลยนะคะจะมีไทโคอิโตะนะคะแล้วก็อาจะมีอีกอีกอันนึงนะคะคือสแตนเล่จะเป็นจากโรงงานผลิต เนี่ยค่ะแล้วตรงนี้จะมีฉากกั้นนะคะระหว่างห้องผู้โดยสารแล้วก็ด้านห้องเก็บสัมภาระ นี่มีแผ่นยางรองมาให้เรียบร้อยเลยคันนี้ แล้วก็ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะไม่ค่อยมียางอะไหล่มาให้เนาะจะได้เป็นอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินมาแทน อ่ะอันนี้จะเป็นแผ่นแดมเห็นไหมถ้าใครติดตามน้ำหนึ่งนะลูกค้าเคยถามว่าอันนี้เป็นแผ่นอะไรนะคะเหมือนเขาจะปิดรูปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนปิดปิดรูไม่ให้เสียงเข้ามารบกวนด้านในนะคะ อ่าแล้วก็เนี่ยค่ะให้ดูอันนี้จะเป็นซีลทางมะพร้าว ซีลมะพร้าวนี่นะคะ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดเพิ่มเติมให้นะคะเพราะว่าเราต้องเก็บงานปรับสภาพให้ทุกคันนะเก็บงานเมื่อกี้รอยตรงเมื่อกี้แต่ถ้าใครนะคะสนใจคันนี้เราก็อยากมาดูรถแรกเข้าเราซื้อไปเราอยากรู้ว่าคันนี้แรกเข้ามาตรงจุดไหนบ้างเราจะได้รู้พี่ขาเข้ามาได้เลยนะคะอันนี้น้ำหนึ่งรีวิวแบบจริงใจนี่คือรถเข้าใหม่รอการปรับสภาพมาให้เห็นจุดแต่ถ้าฝั่งเนี้ยเท่าที่มอง ไม่มีเลยนะเนี่ยให้ดูใกล้ๆ อ่ะไม่มีจะไม่เหมือนกับฝั่งนู้นอันนี้อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าขี้ฝุ่นต่างๆเดี๋ยว ขัดให้นะคะเป็นคราบ เป็นคราบโคลนต่างๆเนี่ยเป็นคราบ แล้วก็จะมีรอยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราขัดเก็บงานเก็บสีให้นะคะ อันนี้ก็คืออย่างที่แจ้งรีวิวแบบจริงใจ รถเข้าใหม่รอการปรับสภาพ กระจกเดิมรอบคันค่ะ กระเป๋าใส่เอกสารนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า นะ แล้วก็มีแผ่นยางรองให้เรียบร้อยนะคะ สนใจยังไงพี่คะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ติดต่อน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้า อันนี้ภายในก็จะคุมโทนสีดำ พวงมาลัยนะคะ มีฟังก์ชันซ้ายขวานะคะ ก็รองรับนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บลูทูธ นะคะ เนี่ย บลูทูธรับสายโทรเข้าโทรออกนะคะ อ่า แล้วก็ Apple CarPlay นะคะ ก็รองรับพวก Android นะคะ Apple รองรับหมดเลย หน้าจอเป็นแบบ Touch Screen เดี๋ยวน้ำหนึ่งสตาร์ทรถให้ดู ในส่วนของเลขไมล์ก็ถือว่าระยะทางเหมาะสมนะคะ ไมล์ สามหมื่นแปดพัน โล เนี่ยค่ะ สตาร์ทรถให้ดูในส่วนของเลขไมล์ หน้าจอนะคะ แอร์ หน้าจอทัชสกรีน คอนโซลด้านหน้า กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงนะคะ มีไฟด้านหน้า นี่ค่ะ เลขไมล์ สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหก โล คันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย เครดิตดีอัพจัดยอดเต็มฟรีดาวได้ แต่ถ้าใครอยากจะดาวนะคะ ก็จะผ่อนถูกลงกว่านี้เนาะ อ่ะ เปิดให้ดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง สนใจทักหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม มีไฟด้านหน้านะคะ แล้วก็มีไฟตรงกลาง เพดานก็จะเป็นสีสีดำนะคะ สีดำ กระจกมองข้างค่ะ พับปรับไฟฟ้านะคะ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า แล้วก็เนี่ยค่ะ พวกตัวน็อตต่างๆ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมทักเข้ามาได้เลย ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันนะ เป็นลายโปเกมอน น่ารักเชียวนะ เจ้าของเดิมเขามีการแปะมาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ สนใจนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาดูตัวรถได้ อันนี้คือสภาพรถแรกเข้า ยังไม่ได้ปรับสภาพ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีเนี่ยเข้ามา เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ค่ะ ถ่ายรถ เอ่อ ถ่ายรูปรถนะคะ อ่ะ ซูมไปเลยไปใหญ่แล้ว เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ถ่ายรูปรถ ก็คือถ่ายรูปรถแรกเข้าก่อนนะคะ แล้วก็เขาจะเอาไป จะมีเจ้าหน้าที่ คิว ซี เนาะ ตรงไหนที่มีลวดลายนะคะ เขาก็จะมามาร์กไว้ แล้วก็จะส่งนะคะ ส่งเก็บงาน คันนี้แต่โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ในเรื่องของตัวสีด้านข้างเป็นธรรมดา เพราะว่าเป็นรถมือสองนะพี่เนาะ เป็นเสน่ห์ของรถมือสองค่ะ แต่ละคันจะมีไม่เหมือนกัน เอามาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง มาเริ่มจากแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงค่ะ นี่แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ข้อควรระวังนะคะ เดิมแท้จากโรงงาน แล้วก็พวกตัวน็อตต่างๆ นี่นะคะ ตัวน็อตต่างๆ นี่ค่ะ รอยเมคอัพต่างๆนะคะ อ่ะ ให้ดูด้านข้าง อันนี้ก็เป็นเบ้าโช้คนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ รอยปั๊มนะคะ ด้านข้าง อ่า แล้วก็อันนี้ไฟด้านหน้าไฟเดิมค่ะ ไทโคอิโตะเดิมแท้จากโรงงานนะคะ อันนี้ก็คือไฟด้านหน้า ไม่มีรอยแตกนะคะ ไม่มีคราบไอน้ำเกาะเนาะ นี่ค่ะ อ่า เครื่องนะคะ เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ อี นะคะ ก็ได้เป็นเครื่องใหม่ รหัสเครื่องใหม่ด้วยนะ นะ เครื่องใหม่ รหัสเครื่องใหม่ ก่อนปล่อยเราจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ ดูในส่วนของแบตเตอรี่ด้วย เนี่ยค่ะ เบ้าโช้คต่างๆนะคะ ด้านข้าง ด้านหน้า ข้างแก้ม อ่า อันนี้ไฟเดิมนะคะ ไทโคอิโตะเดิมแท้จากโรงงานเลย อ่า แล้วก็ให้ดูด้านข้างตรงนี้ สนใจทักเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ กับ โตโยต้า ยาริส หนึ่งจุดสอง Sport นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ สามหมื่นแปดพัน โล คันนี้ป้ายแดงอยู่ที่ หกแสน กับอีก เก้าพัน หกแสน กับอีก เก้าพัน ค่ะพี่ประหยัดไปถึง แสนแปด เลยเหลือเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย การันตีสภาพเดิมนะคะ มี warranty หลังการขายให้นะคะ หากใครนะคะ อ่า นำเอ่อเข้ามานะคะ แล้วก็อยากเข้ามาทดลองขับก็สามารถเข้ามาได้เลย ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกเข้ามาเรามี warranty เอ่อ เรามีบริการนะคะ เรามีบริการไปจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ ในส่วนของ warranty ที่น้ำหนึ่งจะพูด สมองคิดอยู่ไง อ่า เรามี warranty หลังการขายให้ถ้าอยู่ต่างจังหวัด พี่ๆขานะคะ เราดูแลให้นะคะ อ่า รถมีปัญหาอะไรเนาะ โทรเข้ามาหาน้ำหนึ่งได้นะคะ แล้วก็ อ่า ถ้ามีร้านอยู่ต่างจังหวัดอยู่ใกล้ร้านรู้จักเนาะ ก็ เอ่อ ให้เขานะคะ พี่ขาไปตีราคาที่นั่นได้เลย แล้วก็ส่งมาให้น้ำหนึ่งนะ ไปตีราคาที่นั่นได้เลย แล้วส่งมาให้น้ำหนึ่งนะคะ ก็เราก็จะดูแลนะคะ ตรงนี้ให้ เรามี warranty หลังการขายให้ค่ะพี่นะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาค่ะ สวัสดีค่ะ